ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหมอดูราหูนะครับ วันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ การพยากรณ์ของผมเนี่ยเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมของชาวราศีนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีบางท่านที่ตรงบ้าง บางท่านที่ไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่กับพื้นดวงหรือว่าทักษะจรประจำปีของท่านนะครับ ฉะนั้นแล้วเราดูดวงเนี่ยเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะ เราดูดวงเพื่อไม่ได้ตามดวงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ชาวราศีตุลนะครับ เป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ชาวราศีตุลนะครับ เป็นคนต้นธาตุลมนะครับ มีความแรงค่อนข้างเยอะ ลมที่แรงมากนะครับ ชาวราศีนี้นะครับ ไม่ชอบที่จะอยู่นิ่งนะครับ ชอบเป็นคนที่ออกคำสั่งมากกว่าชอบรับคำสั่งนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่มีหลักการ เป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีรักความยุติธรรมค่อนข้างมากนะครับ ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใครนะครับ เป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาพูดจาหยาบคายใส่นะครับ แล้วก็จะไม่พูดจาหยาบคายใส่ใครเช่นกันนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียวนะครับ ก็ ยืมเงินค่อนข้างยากนะครับ ก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ลองก็ลองดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ อ่าคราวนี้ก็มาถึงในเรื่องของอ่า ดาวจรประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ย การงานเดือนนี้เนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ จะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากและความเหน็ดเหนื่อยนะครับ เหนื่อยกับงานก็ว่าเยอะแล้วนะครับ ต้องมาเหนื่อยกับคนอีกนะครับ การติดต่อประสานงานเดือนนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยโอเคนะ ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ ตั้งใจไว้ ไม่ค่อยเป็นอย่างที่หวังไว้ เกิดความวุ่นวายค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ การทำงานนะครับ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ ค่อนข้างจะติดขัดนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหามากหน่อยนะครับ แต่พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาเหล่านี้มันก็จะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็รู้สึกจะหนักใจสักหน่อยนะครับ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคอยให้คำแนะนำให้คำแก้ไขนะครับ คนที่ว่านี่ก็คือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็หุ้นส่วนหรือว่าภรรยาของเรานั่นเองนะครับ ที่เข้ามาคอยให้กำลังใจนะครับ คอยประโลม ให้เราใจเย็นลงนะครับ ให้เราไม่เครียด พอเรามีสติเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ ไม่ยากเย็นนักนะครับ แต่ถ้าบางครั้งบางคราวนั่งคนเดียวแล้วมันกลุ้มนะครับ มันพอมันกลุ้มเนี่ยมันคิดไม่ออกนะครับ ปัญหามีไว้แก้นะครับ ปัญหาไม่ได้มีไว้กลุ้มนะครับ ฉะนั้นเราก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยแก้ค่อยค่อยแก้ค่อยทำไปนะครับ แล้วจะเจอทางออกที่ดีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ เดือนนี้เนี่ยมีรายจ่ายนะครับ มารอต่อคิวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะกว่ารายรับนะครับทำให้ เดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังค่อนข้างจะสูงมากนะครับ อีกทั้งมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการดูแลครอบครัว การดูแลญาติเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับทำให้เดือนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่ารายจ่ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆนะครับ นะครับ ดูแลยังไงล่ะครับ ดูแลในเรื่องของ อาการป่วยของท่านนะครับ ต้องมีค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ต้องเดินทางไปเยี่ยมท่าน เดินทางไปหาท่าน ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ในเรื่องของการเงินนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับ สำหรับคนโสดเนี่ยก็จะท่านก็จะได้พบใครบางคนนะ ทำให้ โลกของท่านเนี่ยเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะครับลบพบได้อย่างไรนะครับ พบได้อย่างไร พบได้จากการเดินทางไกลนะครับ การเดินทางใกล้เนี่ยก็คือเดินทางไม่ค้างคืนนะครับ การเดินทางไกลนี่ก็คือการเดินทางแบบค้างคืน เดินทางแบบไม่ได้ไปแล้วกลับนะครับ เดินทางไปไกลๆนะครับ ท่านก็จะได้พบคนคนนั้นจากการเดินทางไกลๆนะครับ เดินทางไกล นะครับ แต่การที่พบนั้นนะครับ มันก็จะแฝงไว้ด้วยความช้ำชอกนะครับ อยู่ไม่อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะ ไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องสืบประวัติกันดีๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะเสียใจได้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ก็จะเกิดอารมณ์ หงุดหงิดกันง่าย ทะเลาะกันง่าย ไม่ก็อยากคุยกัน คุยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว นะครับ คุยกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ค่อนข้างจะเยอะสำหรับเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้อยู่ห่างๆกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็เจอกันก็คุยกันน้อยๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้คุยอะไรก็ทะเลาะนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องคุยนะครับ เดือนนี้ก็ไม่ต้องคุย ต่างคนก็ต่างทำงานไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ คลี่คลายแล้วมันก็จะผ่านไปด้วยระยะเวลาของมันเองนะครับ อดทนรอเวลานะครับ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นในเรื่องของความรักนะครับ นะครับก็โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ